เอาละครับ เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า My Sticker Book นะฮะ เป็นเกมน่ารักใสๆนะครับ เรารับบทเป็นเจ้าหนูน้อยคนนี้ เรื่องราวเขาบอกว่าเราเนี่ยแยกกันนอนกับคุณพ่อคุณแม่เป็นวันแรกนะครับ คือนอนคนเดียวนะฮะ แล้วเกิดหิวน้ำขึ้นมาก็เลยลุกขึ้นมากลางดึกนะครับ แต่ว่าทางมันมืดมาก เราจะทำยังไงนะฮะ ทุกคนน่าจะเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ คือที่บ้านเนี่ยจริงๆ คือบ้านไม่ได้ไม่ได้กว้างมาก แต่พอตอนกลางคืนแล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยมันกว้างเหลือเกิน ห้องของหนู เอ๊ะอ่านหนังสือ ยังไม่อยากนอนเลย แต่ก็ต้องนอนเพราะว่าดึกแล้ว เออ หิวน้ำจังเลย คือถ้าเกิดเป็นผมนะ ผมจะเตรียมขวดน้ำไว้ในห้องสักขวดหนึ่ง ยอมกินแบบไม่เย็น จะได้ไม่ต้องเดินไปที่ตู้เย็น เพราะว่าประตูมันก็ไกล กว่าจะไปถึงตู้เย็นมันไกลมาก จะเดินไปดีไหมนะ เออถ้าเดินไปเนี่ยต้องเจอกับเออตัวนู้นตัวนี้เต็มไปหมดเลย ตอนเช้าเขาจะไม่อยู่นะฮะเขาอยู่ตอนกลางคืน เอาละ My Sticker Book เอาไปด้วยเหรอ Fairy Tail ปีศาจนะครับ กลัวแสงสว่าง ก็เปิดไฟไงอ่ะฮะ มีไหมไฟฉาย เปิดไฟในบ้านก็ได้มั้ง ไฟไม่น่าจะดับ โอเคครับ การเดินไปกินน้ำนั้นมันยากลำบากมากๆนะฮะสำหรับคนที่เพิ่งนอนคนเดียววันแรกนะครับ ลากเมาส์หรือว่า A กับ D Space Bar อุ้ยในห้องก็มีเหรอ เปิดก่อนเลย เปิด เอาเปิดไม่ติด อ๋อ ถือว่าอย่างนี้เลยเหรอ มาสิ มาสิ เออแสงไฟไม่ชอบเลย กลัวแสงไฟ โอเคครับ แล้วยังไง อ่า ปิดยังไงอะ <laughs> ปิดตรงไหน อ๋อ โอเค อ๋อ มันเป็นให้อ่านอยู่ข้างล่าง แล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย มีโบให้คลิก งั้นต้องลากตะเกียงไปเรื่อยๆ นี่แน่ แสง เออทำทำไมเดินมา เดี๋ยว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 นี่มันสว่างแล้วนะทำไมไม่ติดเหรอ อ้าว ตกลง อ๋อ ต้องมีที่ติดไฟ วางตรงนี้ อืม โอเค เข้าใจละ เอา เอาไปด้วย เอาไปเอาไปด้วยนะ หยิบไปด้วยเลย เอาเฮ้ย ไหนล่ะโคมไฟ มีหัวใจด้วยสามดวง อันนี้คืออะไร แอปเปิลเอ้ย ไม่ใช่เชอร์รี่ แล้วก็มีนก อ่า อันนี้ไฟติดอยู่ไม่เป็นไรหรอก อ๋อ เจ้านก เจ้านก แอปเปิลอยู่ตรงนี้ เออ เออ เออทำไมเลือดลด แล้ว what เอ้า คืออะไรอ่ะ อ๋อ เปิดหน้าต่าง กระโดดข้ามเหรอ โอ๊ย เดี๋ยวสิ ทำไมต้องกลายเป็นมือแล้วมาจับเราด้วย ยืนตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ โอ้โห กระโดดบนนี้ อ่ะ แล้ว อ๋อ กระโดดข้ามอีกทีหนึ่งเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห โดนอีกแล้ว มันกระโดดยากอ่ะ มันเป็นกระดาษ อือโอ๊ย อันนี้ก็ข้ามไม่ได้ อย่างนี้ได้ไหม อ่ะ อย่างนี้ได้ นี่ไง เอ๊ะ อืม โอ้ยังไงก็โดนอยู่ดีฮะ เอามานี่เลย อันนี้กระถางต้นไม้ยกไม่ขึ้น โอ้ยอีกแล้ว หัวใจ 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 ขอบคุณค่ะ มีโต๊ะให้วาง เอ๊ะ นี่ก็ไม่ยอมหยุด รดน้ำต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ กระโดดข้ามอันนี้เหรอ มันจะผ่านไหมเนี่ย เจ้าปีศาจหลับอยู่ เนี่ยฮะ นี่คือความรู้สึกจริงๆนะครับของคนที่ตื่นกลางดึกเพื่อไปกินน้ำนะครับ บ้านที่ไม่ได้เปิดไฟเอาไว้จริงๆผม ผมว่าควรจะเปิดไฟเอาไว้เล็กๆน้อยๆนะ เวลาตื่นมากินน้ำจะได้แบบ มีแสงสว่างหน่อย มันข้ามได้ไหมเนี่ย ต้นไม้มันหยิบไม่ขึ้นฮะ น่าจะต้องกระโดด กระโดดไปหยิบบัวรดน้ำมารดเหรอ อ่ะลองกระโดดดูนะ ไม่ผ่านครับ โอ้โห ยังไงล่ะเนี่ย อ่ะฮะ ขึ้นมายืนตรงนี้ได้ แล้วทำยังไงต่อ อ๋อ ลากตัวเองไป ได้หรือเปล่าไม่ได้ แต่เลื่อนขึ้นมาได้ฮะ อ๋อ <laughs> อย่างนี้ก็ได้ด้วย เออ ลากมาแล้วค่อยเดินไป อ๋อ ไม่รู้ นึกว่าต้องหยุดนิ่ง โอเค มาได้แล้ว ผ่านแล้วครับ แล้วยังไงต่อ เอาไม่ถูกเหรอ เฮ้ย เอาไม่ถูกเหรอ มีอะไรให้หยิบไหมเนี่ย ไปข้างบนเลย ก็ไม่ได้ โอ๊ย โอ้โห เออ เราลอยขึ้นมาอย่างนี้ แอปเปิลอยู่ด้านนู้นน่ะ แอปเปิลอยู่ไหนอะทำไมเราต้องมาหาแอปเปิลให้นกกินด้วย เราแค่จะไปกินน้ำ คุณแม่ คุณแม่ไม่ได้ยิน หรือว่าอยู่คนละบ้านเลย ไม่ใช่คนละห้อง ออก ออกนอกหน้าต่างเลยได้ไหม ไปซื้อน้ำข้างนอกกินได้ไหม <laughs> กินในบ้านมันลำบาก ซื้อข้างนอกดีกว่า อ๋อ อยู่ตรงนี้ ที่รดน้ำ โอ้โห แล้วยังไง เอาไปตรงนู้น เอาใหม่ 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 ใครมันจะไปเห็น ซ่อนอยู่อย่างนี้ อ่ะ มารดน้ำต้นไม้ ต้นนี้ อ๋อ กลายเป็นแอปเปิล เพื่อให้นกกิน อย่างนี้ได้ไหม รดน้ำ รดหรือยัง นี่ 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 รดแล้ว แอปเปิลมา แอปเปิลดึงมาให้เจ้านก เจ้านกกินซะนะ ตื่นเช้ามาคุณพ่อถามว่านกไปไหน นกไปกินแอปเปิลค่ะ แล้วแอปเปิลมาได้ยังไง รดน้ำต้นไม้ค่ะคุณพ่อ เอาวางตรงนี้ใช่ไหม นี่ เรียบร้อยแล้ว เอาบินออกไปแล้ว ได้ขนนก อ๋อ เอามาปลุกเจ้าตัวนี้ ให้ตื่น ใช่ไหม เราคิดไปเองว่าที่บ้านเรามีนกตัวหนึ่งตรงนี้ มันดุมากเลย เราต้องให้อาหารมันกินทุกคืน เอาได้กระถางมาด้วยฮะ ของเพียบ เอาไปให้หมด เผื่อต้องใช้ มันลำบากมากการไปกินน้ำ กินน้ำจากอันนี้ได้ไหม ขนนก นี่ไง นี่ไง ตื่น เฮ้ยเฮ้ยลุกขึ้น ลุกขึ้น เขาแอบ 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 ขึ้นไปยืนข้างบนก่อน ไม่ได้ ไม่ปลอดภัย ไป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  ประตูเปิด เปิดไหม ฮะ เอากระถางมาด้วย เอา หยิบอะไรไม่ได้เลย นางเงือกในห้องน้ำ ต้อง อ๋อ มีหีบเพลงให้เขาให้เธอ หีบเพลงอันนี้หรือเปล่า ด้านซ้ายมีตู้นะฮะ ต้องคลิกให้ทั่ว เผื่อจะมีอะไร อันนี้ประตู อันนี้โน้ต โอ้โห ตู้เย็นอยู่ในห้องน้ำเหรอ อุ๊ มีดวงจันทร์ เหยียบไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เออไม่ได้ เจ็บ ฝนตก ไม่มีของให้หยิบเลย แล้วมาอยู่ในบ้านฉันทำไมฮะ ค่าน้ำแพงนะรู้ไหม ช่วยกันประหยัดน้ำหน่อยสิ อยากอาบน้ำก็บอก อาบให้มันพอดี ไม่ไหวเลยจริงๆ เอาเอา อะไรเนี่ย นี่ไงโน้ต ได้มาแล้วหนึ่ง ขาดโน้ตตัวดำ เอาไปก่อนนะ อันนี้ เอานี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวมาอีกอันหนึ่ง อ่า เราต้องเหยียบขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า หรือว่ากดให้หมด อ๋อ ตามขนาด ตามขนาด หัวใจ กุญแจ กุญแจไขตู้ ไขตู้ แต่ตู้ไม่มีกุญแจ ไม่ใช่ <laughs> กุญแจอะไร มันเป็น puzzle ที่ไม่สมเหตุสมผลเราซะเลย แล้วมัน มันต้องใช้ทำอะไรบ้าง อันนี้คือโน้ตตัวดำนะฮะ อ๋อ ไขอันนี้ หีบเพลง อ๋อ อ๋อ อันนี้คือหีบเพลงใช่ไหม อันนี้ แต่ว่ามันอันใหญ่เกิน มันต้องเล็กกว่านี้ อ๋อ เอาอันนี้มาวางให้เหมือนในรูป ขบเบ็ดหนึ่งชั้นสองตัว มาวางใกล้ๆกับ โอ้ โอ้ เออ เอ้า คำ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำเตือน เอ้ย อ๋อ ห้ามเหยียบตรงนี้ ทำไมในบ้านมันน่ากลัวอย่างนี้ เอาไขไม่ออก ข้างบนนี่ อือ โน้ตตัวดำได้แล้ว อันนี้ไขกุญแจ ไขสิ ไข เออ ได้ครบแล้ว ทีนี้เราก็ต้องเอาของไว้ตรงนู้นให้หมดก่อน แล้วเราก็รีบเดิน แล้วกระโดด อย่าให้โอ้โดนพื้น เออ เหลือหนึ่งหัวใจ ยังเหลืออยู่ เอาไปเลยนี่ หีบเพลง แล้วก็โน้ต ไปได้หรือยัง เปลืองน้ำมากเลยนะเธอ เป็นเพลงแล้วเอาหายไปแล้วครับ เป็นหัวใจสีดำ ละลายไป โอเค ทุกอย่างคือความคิดของเราหมด ไม่มีอยู่จริง แต่มันยากลำบากมาก กับการที่จะต้องเดินมาเพื่อหยิบน้ำเทใส่แก้ว แล้วก็ <laughs> แค่เนี้ย ทำไมประตูมันซับซ้อนมากเลยบ้านเรา เดินจากห้องนอนไปห้องโถง เข้าห้องน้ำเพื่อไปห้องครัวนะฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ่านหนังสือเมื่อกี้ แล้วก็เปิดประตู เอาล่ะวันนี้ฉันจะกล้า ฉันจะไม่กลัวแล้ว ฉันจะกินน้ำลุกขึ้นมาดื่มน้ำทุกวัน แล้วก็นอนหลับไป เพราะว่าฉันไม่มีความกลัวอยู่ในตัวแล้ว ขอบคุณนะนางฟ้า แหม เข้าไปในบ้านไม่ได้ ปิดหน้าต่างทำไมเนี่ย ออกไปนะ เจ้าผีร้าย นี่แน่ นอนหลับฝันดีนะ ค่ะ ค่ะ